รายงานข่าวจากบิลครับรายงานล่าสุดบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมเบนเข็มครับไปไล่ล่าตัวเอกิติเก้แบบเต็มตัวนะครับอีกเป้าหมายหนึ่ง รายงานข่าวจากบิลครับสื่อดังเยอรมันครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลเตรียมเบนเป้าหมายในการซื้อกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เป็นอูโกเอกิติเก้หัวหอกของแฟรงก์เฟิร์ต อาร์เตต้าเนี่ยต้องการดาวยิงที่ไว้ใจได้ในการทำประตูเข้ามาช่วยทีมหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาตำแหน่งนี้ถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนเมื่อทั้งไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็กราเบรียลเจซุสไม่อาจจะผลิตสกอร์ได้มากพอทำให้สโมสรจบด้วยความผิดหวังอีกครั้ง ที่ผ่านมาครับทีมมีข่าวอย่างหนักกับเบนจามินเซสโกของไลซิกแต่ว่าไลซิกเองเนี่ยว่างค่าตัวของเซสโกสูงถึง 80-100 ล้านยูโรแม้ว่าเซสโกเองจะพร้อมย้ายแต่ฝั่งอาร์นอนครับมองว่าแพงเกินไป ในส่วนของวิกเตอร์ยูโคเรสครับที่มีการยื่นข้อเสนอ 55 ล้านยูโรอย่างเป็นทางการก็โดนตอบปฏิเสธกลับมาแถมจากรายงานล่าสุดก็บอกว่าตัวนักเตะเองดูจะเอนเอียงไปทางแมนยูมากกว่าซะแล้วณเวลานี้ จากรายงานของบิลเปิดเผยว่าอาร์นอนครับเตรียมมุ่งเป้าล่าเอกิติเก้อย่างจริงจังหากล้มเหลวในการคว้าตัว2เป้าหมายที่พูดก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามครับการคว้าตัวเอกิติเก้มาร่วมทีมก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันเนื่องจากนักเตะเนี่ยยังเหลือสัญญากับสโมสรยาวจนถึงปี 2029 และทางมาคุสโครเชอร์ผอ.กีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตยืนยันว่าค่าตัวของเอกิติเก้อยู่ที่100ล้านยูโรเท่านั้น นะ100ล้านยูโรเท่านั้นก็ถือว่าเป็นบรรทัดฐานที่ ตั้งไว้ <laughs> ว่าถ้าจะเอาเอกิติเก้เนี่ยคุณก็ต้องยอมทุ่มนะ ไม่ใช่ราคาจะถูกๆก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้อยากจะขายอะถ้ามีทีมสนใจก็ต้อง100ล้านยูโร รอดูได้เลยนะสำหรับสถานการณ์ของอูโกเอกิติเก้จบแบบไหนนะครับ เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเป็นข่าวกับอาร์เซนอลเป็นข่าวกับเชลซีแล้วก็เคยมีข่าวกับแมนยูด้วยเหมือนกัน ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูข่าวสารของโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินกันหน่อยครับโอ้โหบ่อนยกแมนยูเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวคาลเวิร์ตเลวินมาจากเอเวอร์ตัน เพราะว่าล่าสุดทาง DCL ครับเขาก็ประกาศอำลาปิดฉาก9ปีกับเอเวอร์ตันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปตามข่าวสารของคาลเวิร์ตเลวินกันหน่อย โดมินิก คาลเวิร์ตเลวินครับกองหน้าชาวอังกฤษยืนยันว่าอำลาเอเวอร์ตันเมื่อสัญญาหมดลงและแมนยูเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าตัวเขามาเสริมทัพ หลังจากรับใช้ในถิ่นกูดิสันพาร์ค9ปีครับคาลเวิร์ตเลวินเนี่ยวัย 28 ปีจะกลายเป็นฟรีเอเย่นในวันที่ 1 กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้เมื่อสัญญาของเขาหมดลงและรายงานก็บอกว่าแมนยูได้พิจารณาข้อตกลงสำหรับเขาอย่างชั่วคราวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แมนยูเนี่ยให้ความสำคัญกับการเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรุกเป็นอันดับแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังสถิติย่ำแย่มากมายในฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมของรูเบน อโมริมครับใกล้เซ็นสัญญากับไบรอัน เอมโบโมจากเบรนท์ฟอร์ดและกลายเป็นแข้งใหม่รายต่อไปต่อจากมาเตอุส กุนยาที่ย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอร์สมา สัปดาห์ที่แล้วแมนยูครับก็ถือว่าเป็นข่าวรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าแมนยูยังคงมุ่งมั่น ในการเพิ่มกำลังโจมตีให้กับแนวรุกและต้องการกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเพิ่มเติม วิกเตอร์โยเครสตกเป็นข่าวสนใจย้ายไปโอลด์แทรฟฟอร์ดขณะที่เลียมดีแลปปฏิเสธแมนยูเลือกไปเชลซีเรียบร้อย แล้วรายงานล่าสุดจากเบ็ด365ก็บอกว่าแมนยูครับกำลังนำหน้าในการจะเซ็นสัญญากับโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินหลังหมดสัญญาในถิ่นเมอร์ซีไซด์ ทีมของอโมริมครับถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งด้วยราคาต่อรองนะครับ5-1 แทง1จ่าย5ไม่รวมทุนเพื่อเซ็นสัญญาในราคาถูกขณะที่นิวคาสเซิล6-1 แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย9-1 นะ สถานการณ์ของคาลเวิร์ตเลวินก็ถือว่าน่าสนใจอีกคนหนึ่ง จะไปทีมไหน ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็รอติดตามได้เลย ข่าวสารของมาร์เกฮีกับลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างนะครับมีรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจ่ายไม่เกิน45ล้านปอนด์นะถ้าค่าตัวของมาร์เกฮี รายงานข่าวล่าสุดจากเบนเจคอบนักข่าวของเกมมี่สปอร์ตครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมเดินหน้าล่าตัวมาร์เกฮีจริงๆกองหลังของคริสตัลพาเลซแต่จ่ายสูงสุดเนี่ยไม่เกิน45ล้านปอนด์ เกฮีเป็นที่สนใจของหลายทีมครับหลังทำผลงานยอดเยี่ยมในการเล่นให้กับคริสตัลพาเลซที่พาทีมคว้าแชมป์ FA ครับซึ่งกลายเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากการเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 ในนัดชิงชนะเลิศ คริสตัลพาเลซครับเคยตั้งค่าตัวมาร์เกฮีสูงถึง 65-70 ล้านปอนด์แต่ตอนนี้ยอมรับว่าอาจจะต้องลดราคาเพราะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวนะครับถึงปี 2026 เท่านั้น เบนเจคอบของกิมมี่สปอร์ตรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลครับไม่มีแผนที่จะจ่ายมากไปกว่า 45 ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้ อีกทั้งสโมสรเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการประเมินว่าการซื้อเกฮีในตลาดรอบนี้คือจังหวะที่เหมาะสมจริงๆหรือไม่กำลังพิจารณาอยู่ นอกจากมาร์เกฮีแล้วครับริชาร์ดฮิลส์ปอลฮีลาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยยังมีรายชื่อนักเตะอายุ 18-22 ปีเป็นตัวเลือกเช่นโยเรลฮาโตของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็ยังมีรายชื่ออยู่นะในการที่จะเอาตัว มาร์เกฮีก็ต้องพิจารณาให้มันถี่ถ้วนนะว่าเหมาะสมจริงๆหรือไม่ ถ้าจะเอามาร์เกฮีมาแล้วนะรอดูอีกทีหนึ่งสถานการณ์ มาดูข่าวสารของพิทบูกันหน่อยครับไทเลนมาเลเซียครับกลับแมนยูแน่ๆหลัง PSV ไม่ซื้อขาดนะครับ PSV ไอน์โฮเฟนครับสโมสรดังของเนเธอร์แลนด์ยืนยันว่าจะไม่ซื้อขาดไทเรนมาเลเซียเป็นการถาวรทำให้นักเตะเตรียมกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดแม่ แข้งวัย 25 ปีอย่างมาเลเซียเล่นกับทาง PSV นะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมามีโอกาสลงสนามรวมนะครับ12 เกมรวมทุกรายการไม่มีประตูแล้วก็แอสซิสต์เลย แม้ว่าจะมีเงื่อนไขในการซื้อตัวร่วมทีมแต่ทาง PSV ที่แซงอาแจ็กเข้าป้ายเป็นแชมป์ลีกสูงสุดได้สำเร็จ ยืนยันว่าจะไม่ซื้อขาดแล้วก็จะส่งมาเลเซียเนี่ยกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันที่ 1 กรกฎาคมสัญญาของมาเลเซียกับ ทางด้านของริกคาสตรอปนะครับกับ PSV เนี่ยจะหมดลงพอดี PSV แถลงว่าไทเรนมาเลเซียจะกลับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญาส่วนทางด้านสัญญาของริกคาสตรอปนั้นที่กำลังจะหมดก็จะไม่ได้รับการต่อออกไป PSV ครับประกาศถึงการมาถึงของไทเรนมาเลเซียด้วยว่าสัญญายืมตัวจากแมนยูในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ของปีนี้ นักเตะวัย 25 ปีอย่างมาเลเซียลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของ PSV ไป 12 เกม ซึ่งเขาคว้าแชมป์ระดับชาติครั้งแรกในอาชีพกับสโมสร ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในช่วงเวลาสั้นๆของมาเลเซียกับ PSV Eindhoven นะครับโอ้โหมาที่แมนยูแล้วแมนยูจะขายออกหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ได้เป็นที่ต้องการของในตลาดด้วยนะณเวลานี้สำหรับไทเลนมาเลเซียครับต้องมองหาทีมที่ให้ความสนใจ ผลงานก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับฟอร์มก็ไม่ดีมีอาการบาดเจ็บรบกวน แถมตอนนี้ยังไม่จะแจ้งนะครับไปโชว์ผลงานที่ PSV ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้รับการตอบสนองที่ดี นะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่า กลับมาแล้วจะโดนดองยาวหรือเปล่าถ้าหากว่าขายออกจากแมนยูไม่ได้ นะ ก็ได้เป็นผู้ซ้อมที่ดีอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงสนามเลยแหละสำหรับ ไทเลนมาเลเซียหลังจากนี้ไปนะก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆกันเลย